หลักการของแผนที่มีประสิทธิผล แผนที่ดีและสามารถนำไปปฏิบัติอย่างมีประสิทธิผล ควรมีลักษณะดังนี้ 1. พัฒนาแนวโน้มในอนาคตให้แน่นอน ชัดเจน เพื่อกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน 2. กำหนดเกณฑ์ในการวางแผนให้เป็นที่ยอมรับแก่ทุกคน 3. แผนมักมีสิ่งสอดแทรกตลอดเวลาในระหว่างการดำเนินงานที่จะถึงเป้าหมาย 4. ประสิทธิผลของแผนในองค์กร 5. มีจุดมุ่งหมาย 6. มีการตรวจสอบตลาดและส่วนแบ่งของตลาดของหน่วยงานตนเองอย่างต่อเนื่อง 7. แบ่งเกณฑ์ที่คิดว่าจะล้มเหลวทิ้งไปบ้าง ยืดหยุ่นกับแผน 8. กำหนดระบบการควบคุม 9. ทบทวนแผน 5 ปีในทุกๆ ปี 10. กำหนดแผนให้เหมาะสมกับการปฏิบัติ